มีไหมคือ
อะไรอะคะ
มีคนใส่รองเท้าส้นสูงไปลงไป ไปทะเลไหม
ก็นี่นะ ก็จะชอบไง
แต่ถ้าไปเล่นทรายหรือว่าเล่นหนาวนี่ยังไม่หวังเลยเนาะ
ค่ะ
เพาะแล้วจริงเหรอ
โอเค ขอแล้วครับ
เพราะว่าน่าจะเพาะแล้วอะไม่น่าเชื่อ
เอามือล้วงเข้าไปเลย ใส่ได้ครับ
เชื่อได้เลย อ่า รักดี
ทำไมอ่ะ
แม่เลยแหละ
เวอร์ไหมอ่ะ ไม่หรอกมั้ง
แต่มันมันติดมันรัดเลยอ่ะ
เออมีกังหกอยู่ใน
ฮะ ไม่อย่าพูดว่าก้อยล่ะ
อ่ะไป
อืม มันใช่ไหมครับ
ไม่ได้นอนบนเรือ อยู่ เฮ้ย
ทำไมเนี่ยหนูบอกว่าหนูหนูอยากทำช่องไง
ก็หนูไม่ให้
อยากทำช่องแล้วพอจะจะถ่ายมันไม่
หนูไม่ให้ช่องอื่นมาถ่ายหนูมีลิขสิทธิ์
<laughs>
แคตตี้อะไร ออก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 
ไปสิทธิ์ช่องหนูและอีกอย่างหนูก็ไม่ได้อนุญาตด้วย มันจะมาทำไม่ได้หนูไม่อนุญาตหนูก็จะเอาแต่หนูก็ไม่ให้
ครบมากแต่ว่า แต่ว่าปาร่าโอกาสแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อนไหมอ่ะ หืม ร้อนไหม ตรงนี้ค่ะให้ใหม่
ลองดูสิ
ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
เฟกอะไร
อ่ะจึ๊กจึ๊กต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 ึ๊ก
อาบ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ เข้ามาซื้อไปเราต้องไปเอาเอง อืม อันนี้คือขนมปังกระเทียม ที่แบบว่าไม่เหมือนที่ไหนเลยนะ
อันนี้เขาขายไล่รวย
เออ
อ่า
ไม่รู้แหละแต่ว่ามันเพราะว่ามันกินได้อะ
มันพอ
กิน ขอพันค่ะแม่
ขอบคุณด้วยได้
มันกินได้แล้วก็มันน่าจะอร่อยด้วย
แล้วเอาให้หนูทำไม
รสชาติเป็นไงบ้าง
มันต้องบอกเขาเดิม
ก็คือขนมปังกระเทียมใช่ไหม
พี่เดี๋ยวแล้วมันต้องให้จานพี่ไม่ใช่เหรอทำไมจานมาอยู่
เก็บ
จะกินอ่ะ
หนูกินไหมขนมปังกระเทียม
ไม่หนูแค่เอาจานมาตั้ง
แล้วหนูจะไปทำไม
ตั้งสวยๆว่าจะกินก็กินกับแม่ ทำไงอืม
มอยไปแล้ว
ได้
อร่อยไหม
ใส่ลูกไม่ร้อยเหรอ
มัน มัน แปลก
มันไง
แปลก
พอกินไหมที่นี่พาไปกินเนี่ยไกลพอ
ลองถามแบบไม่
แม่ก็อยากกินน้ำไก่
อ้าวหัวไม่เอา
พ่อ พ่อเคยกินนี่ไหม
ฮะ กินค่ะ อันนี้คือต้องกินไก่นี่เหรอ
ไม่รู้
ต้องกินอะไรกินเลย
ไอ้ก็คือมัน รสชาติมันไม่เหมือนที่ว่าเคยกินไง
พ่อถ้าพออยากกินอะไรกินเลย
ก็ต้องกินมั้งเดี๋ยวข้องแปลกๆอ่ะ
กินอะไรก็
อยากใส่ซอสอะไร ซอสกินเลย
กินนะวะ
อิ่มแล้วอ่ะ ทำไมต้องกัดสองคำด้วยกัดไปคำเดียวเลยก็ได้อ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ กินไก่นี่ใช่ไหม
แม่เทน้ำให้หนูด้วยอย่าลืม ไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ย
นี่คือพี่ไม่กินเลยใช่ไหม มันคืออะไรนะคือห้อยลายเหรอ
แล้วรสชาติมันไม่เหมือนเดิมอ่ะมัน
หืม
ใช่ไหม มันรสชาติมันไร้ไม่รู้กัน
มันไหม้ใช่ไหม
แล้วนะ
ก็เลยขม
เค้กช็อกโกแลตใช่ไหม
ไอติม มีสตรอเบอรี่กับกีวีด้วยของชอบพี่เลย
ใช่
เนี่ยเอาเนี่ยให้โอ้ย
เอาให้มันออกไปทางชิ้นเลย
มันดึงไม่ออก
ไปทางชิ้นเลย
อืม
การลุดเลย
ไม่ใช่กาวหรอกไอติม
การลุดเลย
แม่ใหม่กินไหมลูก
กิน ไม่อ่ะ
ทำไมมันแข็งๆกรอบๆอ้าย ถ้าบอกมันล้น
อันไอติมมัน
ไม่นะ
ร่วงร่วงเดี๋ยวร่วง
พี่หนูทำให้มันไม่ร่วงได้นะ
เอามาใส่นี้มา
พี่หนูทำให้มันไม่ร่วงได้นะ
เอาไหมใส่นี้เอาไหม
อืมพี่หนูทำให้มันไม่ร่วงได้นะ
คีบจับแบบนี้ล้นอืม
ทำแบบนั้น
โดนัทกินไหม
อ่ะ
อะไรอะไร
อืม อ่ะแล้วแบ่งแยกแบ่งเอ้ยแยกกิน
เอาไอติมไหมเดี๋ยว
พี่ป้าจับกันมาจับจับจับที่ลูกในของมันฮอกก็นี่ขันจับแบบนั้น
มันนุ่มอ่ะ
ขนาดไอติมอย่างกรอบเลย
บุ้ม แม่ดูดิมันนุ่มมากเลยบุ้ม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 
มันไม่ถึงเลย
แม่ใหม่แม่ใหม่โดนคนข้างหลังมาลูก
โอ้ย
ไม่รู้
ไม่เอาลูกไม่เอาค่ะ
โดน
มันมีไม้ขั้นแล้วอ่ะ
เอาแบบ
ก็นั่นไงเมื่อกี้พ่อเห็นมันโดนนั่งดีๆลูก
ไม่เอาค่ะ
เออ อะไรนี่ ก็ต้องพลิก ด้านอันนี้เพื่อจะได้มากินสตรอเบอรี่แล้วก็พลิกกลับไป <laughs> อืมแล้วก็ได้กินสตรอเบอรี่
เป็นไงบ้าง ก็คือไอติมปกติทั่วไป
อร่อยเหมือนเดิมสตรอเบอรี่ ไม่ได้กินแบบ ปีนึงแล้วอะ
อืม
น่าจะปีเต็มเลยแล้ว ตอนที่ไปเที่ยวภูเขาอะ
พอแต่แม่ของแม่อาจจะพูด
ตอนที่ไปเที่ยวภูเขาแล้วพอบอกว่าเขตถึงแล้วเขตถึงแล้วใช่ไหมพอ
ยังไงก็ได้
มาไปยินภูเขานั่นอยู่ด้านหน้านั่นจะถ่ายภูเขานั่นใช่ไหมภูเขานั่นใช่ไหม ตลอดเลย
แต่ถ้าไม่ยึดอะ
ด้านหน้าไหมแม่
อะไร
ภูเขาด้านหน้าใช่ไหม
ไม่ครับ
ภูเขายา
โอ้ยายุระนอง
เนี่ยภูเขาภูเขาเนี่ยภูเขา
พี่หนูหนูใส่
เราอ๋อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขมเหมาก็ได้ลูก
เอาเลยเอาเลย
พ่อแต่สปินโน่พี่พ้าพี่พ้าไม่ได้เอาสปินโน่มาใช่ไหม
เดี๋ยวเราลงกับเมย์นะขมเหมาไป ไม่ใช่พี่ครู
อ่ะพี่ครู
ตรงนี้
โอ้ยเรามีเวลาอยู่ที่นี่อีกวันหนึ่งครับ
สั่งแล้วไป
ไหนแม่ไปทางไหน
หลง
มันเนี่ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
มันลืม
ดี ในท้ายคลิปจะมีนี่เราเอาไปไว้ในโทรศัพท์ไหมได้ไหม
เอาเดินลงไปเดินลงไป
น่าลง
ตามพี่ผาลงไป
ได้ไหมพอ
ก็เดินเดินระวังนะลูก
ได้ไหมพอ
ฮะ
พอถ้าจะมีนี่เราโอนไปให้ในไอ้ส่งไปให้ใน
ทำไมบันไดมันเอียงยังไง
iPad ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้ามันบันไดมันเอียง
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงแรม อะไรสักอย่างนะคะจำชื่อไม่ได้
รีสอร์ท
เขาสกบูติคแคมป์
ใช่ค่ะ
รีสอร์ทไม่ใช่โรงแรม
อันนี้ก็หนูก็จำเป็นบลูทูธนั่นมันคือบลูทูธ
บลูทูธอะไรอ่ะก็คือบูติค อ้าวแม่หาย
ก็ทำไปนะคะยากมากขนาดทางขึ้นมันแบบมันเอียงมากทุกคนดูดิ
ได้หาย รู้สึก
เขาเรียกว่ามันชันลูก
เอียง ดูดิมันแบบมันไดมันเอียงมาประมาณนี้ค่ะคือมันไม่ถูกหรอก
โอ้ย หัวเลยสิ
โอ้
ไอ้ที่ชมวิว
ก็ อุ้ยดอกนี้สวยมากทุกคนดูนี่ดิ
อุ้ยสามเสียสามเสีย
ทุกคนดูนี่ดิดอกนี้สวยมากเลย
อืมดอกอะไร
มันคืออะไรต้นกล้วยต้นแพม
สวยมากเลยทุกคน
มันคือคือกล้วยอะไรไม่รู้
อื
ก็มาที่ค่ะ
ม อันเดี๋ยวเรามาเล่น
มันไม่
รอ รอให้ เอ็ดชื่อดารางคือ แม่ของหนูนั่นเองเช็คอินให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะระหว่างนี้
เต้นเต้น
ใช่ไหมพ่อเจอเสือดำ
อุ้ย เสือดำ น้องแมว นั้น ฮัลโหล พ่อ
ครับ
เออ ทุกคนเคยดูเรื่องนี้ไหมอะ
ไม่ใช่ละ
ไอเอ่อ Ladybug กับ Cat Noir เออนั้นอะคล้าย Cat Noir แต่สีเขียวแล้วก็ตัวสีดำเนี่ยนะ เหมือนมากเลยอ่ะ
ใช่ป่ะแม่อยู่บนป่ะ
อ่า ฮะ มา
อืม
อ้าว
แล้วรีสอร์ทตัวพักมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย
ทำยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็ออกมา
โอเคแล้วตรงนี้เรามาเดินชมธรรมชาติกันนะอุ้ย อยากจะบอกว่าทางทางขึ้นมาตรงนี้นะคะถ้าใครอยากมาก็บอกเลยค่ะว่ายากมาก
ยากยังไงพ่อเห็นก็ก็ก็มาได้
มันยากนะทุกคน
จริงดิ
อันนี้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  อันนี้
ระวังร่วง
ทางขึ้นมาตรงนี้
หนูไปไหนอะลูก
ไปไหน
ไม่เหมาะกับมอเตอร์ไซค์เลยนะ
ไปไหน
เดี๋ยวเดินทางไปตรงนั้นอ้าว
ไปไหน
เดี๋ยวไปผิดทาง ไปผิดทางอ่ะ อันนี้ อันนี้ ขึ้นบันไดนี้ไปใช่ไหมอ๋อบันไดมรณะตรงนี้ออกไป
อ่ะเราขึ้นไปรอแม่ข้างบนก็ได้
พูดคนเดียวเนาะ
พูดกับกล้องเนี่ย อ๋อนี่ไงได้แล้ว
ก็ตั้งไหวสิเพราะว่าเป็นนมหนูเอง
นะคะ อืมแต่ค่ะ ตอนนี้เราจะ
หรือให้พ่อช่วยดิ
เราก็ ไม่อะ อันนี้เราก็ได้ของแล้วก็ได้ห้องมาแล้วนะคะ
<laughs> มาพ่อถือให้มา
แล้วมิสเตอร์คูดดี้ยังอยู่บ้านใช่ไหม
หนูหนูหัวทิ่ม
โหดอะไรแล้วจะมุ้งมิ้งแล้วเหรอ
พ่อหมายถึงว่าหนูหัวทิ่มขอบคุณครับ
อี
มาเร็ว
ทางลงมันเสียวจังเลยอ่ะ ระวัง ต้องรีบรีบไปซะแล้ว อืม เดินไปแล้ว
อ่ะพ่ออัดนั้นหนูเดินระวังนะ
อุ้ยทางลงสวยมาก เป็นร่องร่องมีรอย
หนูเดินระวังนะคะ
กลัวตกเขาอ่ะ
ไม่ตกหรอก
ไม่ตกเขา
ให้พ่อจับมือไว้
มันอ่านยังไงล่ะเนี่ย
อะไรอ่ะ
Exotic Top View
ใช่
Romantic
Signature
Signature
แล้วก็ Exotic Top View
Exotic Top View เราต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย
อย่าเสียงดังสิลูก ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
กลัวจังเลยฮะ กลัวนี่ทุกคนเนี่ยมันเป็นร่องเยอะมากเลยเนี่ย
กลัวรองเท้าร่วงใช่ไหม
กลัวตกมากอ่ะ มันเป็นแคมป์นะทุกคนดูนี่ อยากดูข้างในแล้วค่ะทุกคน เป็นแคมป์
สวนชาเครื่องดื่มกาแฟกินหมดเลย
มันเป็นแคมป์ที่สวยที่สุดเท่าที่หนูเคยอยู่มาเลยเนี่ย
ขา
ถ่ายซ้ายคนเลยใจนัดดี สวัสดี
เดี๋ยวหอบแป๊บนึง
ร้านร้านอาหารอยู่ตรงไหนนะข้างบน
โซนด้านบนเลยค่ะ
ที่เราจอดรถเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ปิดกี่โมง
ร้านอาหารปิดสองทุ่มนะคะ
อ๋อสองทุ่มนะโอเค
ดูดิแม่เขาแบบ
อันนี้เป็นกุญแจห้องนะคะ
ครับ
พี่พี่มองอันนี้ออกไหม
อันนี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่พี่เจอ
เดี๋ยว
มันเป็นรูปช้างเลยคือแบบ
เดี๋ยว
โอ้โหคือเขาตั้งใจมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนดูนี่ดิ
เอาพ่อจะสะดุด
เขาเขาเขียนคำว่าสวัสดีด้วยอ่ะ
เหรอ
เอาผมแม่
โอ้แล้วนี่ช้างทุกคนดูนี่ดิ
สองชั้นเลยเหรอครับผม
ช้าง
ช้างเหรอ
ใช่ช้าง
ช้างหรือหมู
ช้างเนี่ยงวงเนี่ย
โอเค
อุ้ย หนูจองนะคืนนี้หนูจะนอนตรงนี้
จริงดิ
จริง คืนนี้หนูจะนอนตรงนี้
เขาเพิ่งถามนะ โอเคเปลี่ยนแล้วก็เรียบร้อย
ถุงเท้าถอดไปเลย เฮ้ยห้องน้ำว้าว อยากเห็นอะ อยากรู้อยากเห็น ก็ต้องไปดูด้วยตนเอง ว้าว สวยมากนะทุกคน ว่านี่ดิ
แม่
โอ้โห
ครับ ที่พี่พัฒน์น่าจะอยู่อยู่
แล้วเขาตั้งใจมากเลยอ่ะ
ที่พี่พัฒน์จะใช้ชีวิตในห้องเนี่ยมากที่สุดน่าจะเป็น วันนี้ นี่คือที่ที่ผาจะใช้ชีวิต
อืม
มากที่สุด
ไม่ชอบมากอ่ะ
โอเค
มันไหวสุดแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเก็บของก่อนนะพักก่อนปิดหน้ากล้องให้พ่อหน่อย
ค่ะ
โอเคบาย
จริงเหรอ เมื่อว่าถ้าเราไปทำที่เวอร์ไซต์ได้ไหมแบบนี้
มันพอได้แล้ว
เอาค่ะพ่อ
พอได้อยู่แล้วแต่แต่แต่ไม่ต้องเข้าห้องน้ำ
แม่มีไหม
อืม
แอร์ก็ไม่ต้องติดป่ะ
จริงเหรอ
จริง เราเราเราไม่ได้นอนนี่เราเอาไปเก็บของเราเราเอาไปนอนพักเราไม่ได้นอนข้ามคืนถูกไหม เอาแบบไม่ทำพังวัดเลยกัน
ก็มันก็ต้องติดสีแอร์ไม่ติดจะอยู่ยังไง
แล้วเราจะนอนยังไงล่ะพี่พระสุดท้ายละมันก็พังอยู่ดีอะไม่งั้น
พัดลม ลม
สุดท้ายยังไงล่ะอยู่สุดท้ายมันก็พัง
แล้วก็ชื่อกองได้ไหมก็ลงนะ ไออัดอยู่ไหม
เล่นเกม
ครับ
นอนได้ไอแพดไหมล่ะเนี่ย
อัดอยู่
อันนี้อันนี้คือ จะเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
อยู่ตรงโทรศัพท์แม่เหรอ
iPad
โอเคนะ
อ๋อ
ดูกัน เริ่มเลย
นี่นะทุกคนอันนี้ก็สบายมากเลยอ่ะคือไม่เคยเห็นเต็นท์ไหนสบายเท่าเต็นท์นี้มาก่อนแล้วจะเดินตัดหน้ากล้องทำไมเนี่ย
ไปเลย
อ่ะพ่อใส่ Wi-Fi
เนี่ยมันมันไม่ ไม่มีไวไฟ
อะไรพอใส่ไหม
อืมก็ดูเหมือนจะดีนะแต่ Wi-Fi ไม่รู้ว่าจะ
ไม่ไวไฟเต็มเต็มเชื่อม
มีไหมอ่ะ ก็น่าจะมีแล้วแหละ
เอ่อบลูทูธ
นะ
เบ้าหนึ่ง
แคม
นะ
บลูทูธแคมหนึ่งหรือสอง
ตั้ง
อืมอ๋อที่หมดเลย
อันนั้นอัน
เต็มเต็มอ่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
หนึ่งสอง
ก็อยากจะบอกว่าเขาแบบ
B O U T I T
ตั้งใจมากและเราก็พังไปหมดแล้ว
บลูทูธแคมอันหนึ่งสองก็บอกเลย
ไม่รู้
นี่คือต้นอะไรครับ
ดี
โอเค
B O U
อุ้ย
รัดอะไร
T I เดี๋ยวนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ต้องใช้ในของของยูเซอร์ รหัสหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ยทุกคนดูดิมีรูเป็นแพ็คเลย
user บลูทูธ
มีต้มดีกว่า
โอเค user
B O U T A T U
O
อ่าต้มไปแล้ว
T I T U
แล้ว I U U
อืมอืมอืม
password
อืมต้องเป็น ทีหนึ่ง
นี่ก็
เออบลูทูธหนึ่ง
มีปัญหาเรื่อง Wi-Fi อยู่นะ
เออมันของพ่อเข้าไม่ได้อะ
บลูทูธหนึ่งเรียกไปทำเพื่อ
ทุกคนยิ้ม
ก็ได้มันเกิดขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวมากดถ่ายรูปตรงไหนนะ
เฮ้ยไม่เป็นหมด
แฉะ มันต้องกดตรงนี้นะ
โอ้ my god อะไรกัน
ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลย แฉะโหนี่ไงได้แล้ว
เช็คไม่สุกไม่สิ
You're so nice.
ไม่รู้ได้ไหม
แม่ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยแม่แม่เต็มเลยแม่เต็มเลย
ใช่
ยิงปืน เล่นเลย
เด็ดเด็ดเด็ด อืม ดูหน้าฉันสิ ก็หยิบกล้องมาเล่นทำไมไม่รู้
โอเค
ทำไมตั้ง
อะไรวันนี้อย่าเพิ่งเข้ามาเพื่อนแป๊บนึงขอรับของก่อน
อู้
เขาบอกว่าไม่มีฝนน่ะจะมีหมอกพ่อ
ไม่มีผล
ใช่ไม่มีฝนจะมีหมอก
เขาบอกว่าไม่มีฝนจะมีหมอกเหรอจริง่ดิ
ใช
เก็บไป
ไปแล้วค่ะ
เล่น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 
ใช่ถ้ามีฝนถ้าฝนตกมันจะไม่มีหมอกมันจะมีหมอกเฉพาะตอนฝนตก
อืม
มาทุกคนสำหรับวันนี้ก็บายบาย <laughs>
โอเคแนะนำที่เที่ยว
อ่าวันนี้เรามาอยู่ที่อ่าเขาสกบูติคแคมป์ อืมรีสอร์ทนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ก็ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่เลย อากาศก็กำลังเย็นสบายค่ะ ลมแรงมาก
อันนี้อันนี้ห้องห้องห้องนี้คืนเท่าไหร่นะ
อ่าอันนี้คือละสองพันสองร้อยค่ะ
สองพันสองร้อย
แต่ว่า อ่าใช่เรามากันสี่คน ก็มีอ่า เพิ่มเตียงเสริมคนละห้าร้อย ค่ะพร้อมพร้อมพร้อมอาหารเช้า
อืม ห้องห้องตรงนี้ก็สวย
ฝนกำลังมา จะถึงเราไหม
ไม่น่ารอด
ไม่มาหรอก ไม่เป็นไรฝนตก ก็ดีฝนไม่ตกก็ดี
เมื่อกี้มีฟ้าผ่าด้วย
มันใกล้กันแล้วมันข้ามเขาแล้วนะ เมื่อกี้ไม่อยู่หลังเขานี่เลย ว้าว
เดี๋ยวจะมารีวิวข้างในแบบละเอียดเลยนะ
เอาข้างนอกดีกว่าไหมลูกข้างนอก
อุ๊ยข้างนอกข้างนอกก่อนนะ
หนึ่งเพื่อน
คือนี้ก็จะมีที่นั่ง นี่วางเหนียวไก่ไว้หนึ่งอัน ก็จะมีที่นั่งที่สองก็ ดีนะ เอฟดีด้วย
กัปตันมันก็ไปแล้วบ๊ายบาย
หนูรู้ยังว่าพายุกำลังจะมา
แล้วก็ รู้
ฮะมีพายุด้วยเหรอ
ใช่ออกมาดูสิ
รีบปิดแคมป์เร็ว
ทำไมพี่สาวหัวไปแบบนั้น
ออกมาดูสิมันมีพายุด้วย
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่แขวนผ้าด้วย
พี่ผาออกมา โน่น เห็นยัง
ว้า นี่คือมันจะไม่เขียนฝนไม่ใช่เขียนฝนตกนะ
อืมมันก็คือฝนนะลูกแต่ว่ามันก็คือ
มันจะหนักใช้ได้
คือคือมันลมแรงมาก เวอร์เวอร์เวอร์
เขาไปแล้วลูกนึง
น่าจะสามสี่ลูกแล้วแหละ
ไม่มีเขาแล้ว
ไม่มีเขาแล้วเพราะมัน
สวยมาก อันนี้คือ สภาพหลังจากที่ฝนตกนะครับ อืมสวยมาก เห็นไหม แม่ใหม่วันนี้หนูหนูหนูสั่งข้าวอะไรมากินนะ
ลืม
ต้มยำกุ้ง
หนูกินต้มยำได้แล้วเหรอ
ต้มยำปู
ได้
ของผาไหมต้มยำ
จริงดิ ของพี่ผา
เออของผาต้มยำ
ต้มยำกับอะไรข้าวเปล่าเหรอ
ไม่รู้
อย่างเดียว
รู้แค่แม่สั่งต้มยำให้
หนูอยากกิน
แม่พูดว่าอะไรเมื่อกี้ แม่พูดว่าอะไร
แต่มันก็มีหมอกถั่วเลยนะ
เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไร เออไม่ได้ฟังที่เราเครียดมาทำไม